สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ อ่าทั้งต่างประเทศพี่น้องทางฝั่งสปปลาวนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของพี่ใจเนาะ โอเค พี่ใจจะมาลงของวันที่สิบเจ็ดเลยนะคะเพราะว่าวันที่สิบหกพี่ใจไม่ได้ลงให้เนาะก็จะไม่สรุปนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะเพื่อนจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนๆนะคะ อ่าเราก็จะไปชมกันเลยนะคะว่าพี่ใจให้อะไรวันนี้นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่ห้า หก เจ็ดนะคะหกกับเก้านะคะเพื่อนจ๋า หกกับเก้า อย่าลืมนะคะเขาชอบมาด้วยกันนะ หลายๆคลิปลองดูเลยว่าถ้าก็มีหกกับเก้านะมาคู่เลยมาเบิ้ลด้วยถ้าใครรูดนะคะบนล่างเนาะ จะเข้าบ่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็สำหรับมันตัวเด่นวันนี้พี่ใจจะวางตัวเจาะให้นะคะเพื่อน เพื่อนๆอาจจะดูหลายตัวนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ใจวางให้สำหรับมาเปรียบเทียบกันกับ เด่นเฉพาะรอบด้วยนะคะเพื่อนๆเด่นเฉพาะรอบด้วยถ้าเกิดว่าดูมัน ถ้ามันชนตัวไหนในตัวเด่นนะคะเพื่อนก็สามารถจะหยิบจับเป็นคู่ได้นะคะ แต่ว่าพี่ใจจะ เน้นรูดมากกว่าค่ะเพื่อนๆจ๋าเน้นรูดนี่ถ้าเกิดว่าเราไปจับคู่บางทีเราจับไม่ถูกไม่ตรงเนาะแต่ถ้าเรารูดนะคะเพื่อนๆอย่างสมมุติว่ามันมาเนี่ย สมมติมาเก้ากับหก เดี๋ยวเนาะ จะให้ดูย้อนไปนะคะให้ย้อนไปดูว่า อ่าความ ที่มันจะเป็น นะคะความที่มันจะเป็นอันนี้คือพี่ใจไม่ได้สรุปเนาะ นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเขาเด้งอย่างนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า เขาเด้งบนล่าง หนึ่งเก้าหกสองแม้เก้ากับหกนะคะเพื่อนๆส่วนมากถ้าพี่ใจรูดนะพี่จะบอกถ้าพี่ใจรูดหกพี่ใจต้องมีเก้าเลยนะคะเพื่อนๆคือโอกาสที่จะได้สองเด้งอ่ะ โอกาสที่มันจะได้สองเด้งอ่ะคือว่า มีสูงนะคะแต่บางทีมันก็มีหลุดนะคะเพื่อนๆจ๋าบางทีมันก็มีหลุดบ้างเนาะ แล้วก็มีเข้ามีหลุดไม่ใช่ว่าจะตลอดไปแต่ความที่จะเป็นนะคะน่าจะเป็นมากที่สุดก็คือ ต้องเอามาคู่กันนะคะเพื่อน พี่ใจก็ทำแล้วก็ไม่ได้วางให้ตัวอื่นเดี๋ยวก็ ไปออกแล้วก็เสียดายเนาะเพื่อนๆนะวันนี้รู้สึกจะมีชน มีชนเก้ากับหกทำไมมันเยอะจังมันไม่แน่อาจจะมาเบิ้ลนะคะเพื่อนๆภาคนี้เบิ้ลเมื่อวานนี้เบิ้ลทั้งวันทุก แม้กระทั่งเอ่อ ทุกลาวนะคะแล้วก็หวยหุ้นนะคะเพื่อนๆจ๋า เบิ้ลระเบิดระเบ้อเลยเมื่อวานก็น่าจะ เห็นกันเนาะว่ามันเบิ้ลแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ เท่าที่พี่ดูใจดูสถิตินะคะที่ออกเนาะ เมื่อวานเนี่ยเจ็ดก็มาเยอะนะ นะคะ นะคะเพื่อนๆโอเคนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อพิจารณานะคะเพื่อน ก่อนจะตัดสินใจแล้วก็คิดให้ดีก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณเนาะ มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ ไม่มีใครที่บอกว่าฟันตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทาง ขณะพี่ใจทำหวย กับมือแท้ๆนะยังพลาดเลยนะคะเพื่อนจ๋า ขนาดเราทำทุกวัน ความชินว่าความเคยชินว่า วันนี้เลขเด่นของประจำวันอ่ะ เขามาตัวนี้อ่ะเราก็จับตัวเลขเด่นมามันยังพลาดเลยนะคะเพื่อนจ๋า ก็ให้ใช้สติในการตัดสินใจนิดนึงเนาะ คือบางทีเราก็ลงไป ในคลิปพี่ใจลงแล้วคือชอบในการคิดคำนวณตัวเลขทำให้เราแบบว่าได้ฝึกสมองไปด้วยนะคะลองมาบวกมาคิดดูว่าเออ ทำไมมันออกมาตัวนี้เวลาเวลา ที่ใจบอกคร่าวๆเนาะ ว่าทำไมตัวเลขมันออกมาแบบนี้ก็ลองเอามาบวกกันดูเลขท้ายสามตัวมาบวกกันดูแล้วก็มาหักมาลบคูณหารดูแล้วก็ไปเปรียบเทียบนะคะว่า เอ่อวันเนี้ยมันได้ตัวนี้บวกออกมาแล้วแล้วแล้วผลลัพธ์ออกมามันเป็นแบบไหนนะคะเพื่อนก็จะ เป็นเทคนิคดีๆง่ายๆเองนะคะเพื่อถ้ารู้จัก จับจุดเขาแล้วนะคะหวยลาวหวยฮานอยนี่คือจับจุดง่ายมากนะคะเพื่อน นะคะจับง่ายมากเลยแล้วก็คือตัวเลขเขาจะไม่หนีไปไหนเลยแต่ละวันนะคะเพื่อนจ๋า เขาจะออกอยู่อย่างนั้นแหละนะคะโอเคก่อนจบคลิปนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆหาตัวเลขสวยๆแล้วก็จะพัฒนา ไปเรื่อยๆนะคะ ไปไปให้มันแบบว่าให้มันแบบ เอาง่ายๆก็คือสัก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ถึงไปเต็มร้อยไม่ต้องไปเอาคำไม่ไม่ต้องไปแบบ รับรองว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มาแน่ๆอะไรพี่ใจไม่อะค่ะพี่ใจทำตัวเลขพี่ใจรู้ ว่า ขนาดเรามั่นใจว่าตัวเนี้ยเราไปดูสถิติย้อนไปแล้วว่ามันมาเลขนี้ออกตัวนี้ คือว่ากำลังวันของแต่ละวันมันจะหมุนผันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเราต้องปรับแต่งตัวเลขไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช้สูตรเดิมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ